になったのです。銀河を旅する星の子らは。
クロコダイルのいるレインディナーズを目指したルフィたちだった。
เอาละครับต่อจากคราวที่แล้วผมก็ที่เราไปตบ
再び
สโมเกอร์ผมก็ตอนนี้เราก็มาต่อ
スモーカーに追撃され、
part ที่ 2ผม
ビビ、サンジ、
แล้วก็ใครที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามหรือกด
チョッパーとはぐれてしまう。
Subscribe กันด้วยนะครับผมนะครับมาเริ่มดีกว่าโอเคในเรื่องบอกว่าพวกลูฟี่มุ่งหน้าไปยัง เลนิซาร์ที่คลอง คอกไคโดอยู่ แต่ก็ถูกสโมเกอร์ไล่ตามมาทำให้พลัดหลงกับวีวีซันจิและชอปเปอร์
スモーカーともどもレインディナーズに突入したものの、
แม้จะบุกไปยัง เลน
ルフィたちはクロコダイルの罠によって捕らえられてしまった。
ดินัส พ ร้อมสโมเกอร์แต่พวกลูฟี่กลับตกหลุมพรางของคล็อกไกโดจนถูกจับกุมแล้ว
巧妙な罠だ。
จนกับตัว กับดักเยอะแยะชะมัด
ああ、しようがなかった。
ช่วยไม่ได้เลยจริงๆมันเป็นกับดักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
避けられた罠よ。後先考えずに突っ込むなんて
นี่ดันพุ่งเข้ามาแบบ
ばっかじゃないの、あんたたち。
ไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้เป็นบ้ากันหรือไงพวกนายน่ะ
まったくだ。
อย่างที่พูดเลย
あんたもよ。
นายก็ด้วยเพราะนายไล่ตามพวกเรามาในเวลาอย่างนี้
こんな時に私たちを追い回すからこんなことになってんじゃない。
ถึงกลายเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
共に死にゆく者同士、
นายไหนก็จะตายพร้อมกันอยู่แล้วสนิทกันไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
仲良くやればいいじゃねえか。クロコダイル。
ฮอกไคโด
ああ、噂通りの野犬だな、スモー
โอ้เป็นสุนัขจรจัดตาม คำล่ำลือจริงๆด้วยสโมเกอร์คุง
カー。アナから俺を味方とは思ってくれてねえよ。
ดูถ้าไม่ได้คิดว่าฉันเป็นพวกตั้งแต่แรกสินะ
だが正解だ。
แต่ถูกต้องแล้วให้แกตายด้วยอุบัติเหตุแล้วกัน
てめえには事故死してもらうことにしよう。
จะรายงานรัฐบาลว่าแกต่อสู้กับพวก
獲物相手によく戦ったと政府には報告しておく。
ลูกกระจอก ได้ดีมาก หมอนี่เป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดงั้นหรือ
お前が
นายฮอกไคโด
クロコダイル。
เอ๊ะมาสู้กับฉันสิ
おい、俺と勝負しろ。
まあ、そう吠えるな。
แหมอย่าเห่าหอนแบบนั้นสิ
ちょうど頃合い、
ได้เวลาเริ่มงานเลี้ยงพอดี
パーティーの始まる時間だ。
<laughs> ก็ดูถั่วครับฮอกไคโด
違うか、
ใช่ไหมมิสเตอร์ซันเดย์
ミス・オールサンデー。
ええ、間もなく反乱軍が
ค่ะ กองกำลังกบฏกำลังจะเคลื่อนทัพไปสู่อาราบาน่า
アルバーナに向かって動き
さて、
เอาละ พวกเรา
俺たちは一足先に失礼するとしよう。
ขอตัวก่อนละกันมีธุระสำคัญที่อาราบาน่าอะ
アルバーナで。
何？
อะไรเนี่ย นี่ภัตตาคารกากาครับ
てめえ、
แกเป็นใคร
一体何者だ。
ฉันเหรอฉันคือ มิสเตอร์องค์ชาย นายคงดูแลลูกเรือของเราอยู่สินะ <laughs> ผมว่าเป็นซันจิแน่ๆ
ミスター・プリンス、
มิสเตอร์องค์ชายตอนนี้อยู่ที่ไหน
今どこに？
เรื่องนั้นน่ะบอกไม่ได้หรอกบอกนายไปก็เหวอ เจ้าบ้าปัญหาจริงๆฮัลโหลจับผู้ชายแปลกๆได้ที่หน้า เลน ดินัสครับ
ああ、
ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้ก็ดี
こりゃいい。
ไปชมสิ่งนี้ที่น่าสนใจกันหน่อย
見物に行くぞ、ミス・オールサンデー。
มิสเตอร์ออซันเดย์
言い忘れてたが、
<laughs> ลืมบอกไปห้องนี้จะจมน้ำในอีกไม่ช้าลาก่อนพวกหมวกฟางลูฟี่ฮ่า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 
この部屋はじきに水に沈む。じゃあな。
ครับโอเค ดูเหมือนว่าเราต้องมาช่วยพวกลูฟี่นะ เงื่อนไขการชนะนั่นไงครับช่วยเหลือพวกลูฟี่จริงด้วย ซันจิล่าถอย <laughs> อาจมาล็อกเวิร์กให้กระเด็น จัดไป
よーし。
ครับโอเคไปเลยดีกว่าแสดงได้เยี่ยมทีนี้ก็บอสก็ปรากฏตัวแล้ว
これでボスはここへ現れる。
กะแล้วแกมึงอาจมาถามฉันเตรียมใจไว้เถอะ
ノーサー。
No sir โอเคแล้วกันมาล็อกไว้ให้กระเด็น แล้วก็ไปจัดการพวกมันก่อนนะครับผม
見ろチョッパー。さっき俺たちが暴れた場所に敵の仲間が群がってきた。
ดูนั่นสิชัปเปอร์พวกศัตรูมารวมกันแล้วนั่นแหละวันเมื่อกี้เอง ไม่ใช่
あいつらも倒して
ทีนี้ก็แค่จัดการเจ้าพวกนั้นแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจของวอสก็โอเคนะ
ボスの注意を引けばいいんだな。
พวกแกคือใครไม่เห็นหน้ามาก่อนเลย ก็มาดิครับก็มาดิครับ
悪いな。少しの間眠ってもらう。
โทษทีนะแต่แกต้องกลับไปนอนพักแล้วล่ะสันติขาดำ โอเคตอนนี้เสร็จไปแล้วต่อไปก็ทางหนึ่ง
俺の名前はミスタープリンス。
ชื่อฉันคือมิสเตอร์องค์ชาย <laughs> จะไปดี
覚えとけ。
เสียงอะไรกันอ่ะเฮ้ยแกรู้หรือเปล่า
知ってるさ。俺が騒ぎの張本人だ。
รู้สิฉันเป็นตัวการไงก็ตัวการไงสิครับ เอาครับแล้วก็ไปจัดการพวกมันต่อ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับเฮ้ยแกคือมิสเตอร์องชัยนะทำมาสร้างความเดือดร้อนซะได้เตรียมใจไว้เถอะก็เตรียมใจแล้วไงครับก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ
名前が染みてきたな。
รู้สึกจะเชื่อกันแล้วสินะไม่ไปต่อยอย่างนี้ได้ยาวๆ
この調子だ。
โอเคเราไปก็อีกฝั่งหนึ่งครับผม ปารู้จักไปเหรอครับมันเสียเวลาเราต้องไปจัดการโต๊ะนู่นที่มันมักจุดไว้นะครับ เอาละครับมาไหนครับมานี่ครับมานี่ครับ มิสเตอร์เอาใช้ได้มาเป็นคนที่สร้างความปวดในเมืองนี้ แล้วไงปวดแล้วไงแล้วไง
これ以上騒ぎ立てる必要もなさそうだな。
ดูท่าคงมันต้องสร้างความปั่นป่วนมากกว่านี้เลยนะงั้นพวกเรา
そろそろ行くか。
ไปกันเถอะ มาแล้วครับมาแล้วครับบอสคอกโคได
こりゃ一体
นี่มันหมายความว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
どういう何が起きてる。
ก็ลูกน้องม่องมาหมดแล้วไงรู้
ミスタープリンスと名乗る男が
ผู้ชายที่ชื่อมิสเตอร์องค์ชายมาอาละวาดไปทั่วเมือง
街のあちこちで暴れ回って。
คอกโคไดเริ่มเคลื่อนไหวผู้สู่ของความวุ่นวาย
あいつがボスだな。
หมอนั่นเป็นบอสสินะข้ามสะพานโดยพยายามไม่ให้มันเห็นกันเถอะ
見つからぬように橋を渡ろう。橋の前の奴らを片付けりゃ
ถ้าจัดการผู้อยู่ตรงสะพานได้แล้ว
一丁上がりだ。
มัน ก็อาจเป็นจริงก็อาจเสร็จ เอาละครับซื้อเราก็ต้องไปจัดการพวกอยู่ตรงสะพานนะครับ มานี่สี่ตัว สี่ตัวแล้วไงสี่ตัวแล้วไง สี่ตัวแล้วไงขอ ตรงนี้ มาครับที่ขอน้ำ มาครับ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  มาครับมาครับมาครับไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วสินะ โอ้โหก็อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาเข้าใจ มาครับมาครับมาครับ ขอเอาเลือดก่อน
よし、行けそうだな。
เอาละเราน่าจะไปได้แล้วรีบไปกันต่อเลย ไปดีครับรออะไรโอเคบอกเขาอะไรอยู่นู่นไปจัดการมันก่อน มาครับบอกเขาอะไร เอาถ้าไม่ตายไป ปุ้ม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 
お前がミスタープリンスか。
นั่นสิแกคือไม่ใช่องค์ชายนะมาหลอกที่มาหลอกฉัน
もう俺様をコケにしてくれたな。
แย่แล้วต้องหาทางหลบให้ได้แน่ต้องหาทางให้ได้แล้ว แต่ไม่ทันกันเลยทีเดียว โอ้ชื่อของฉันคือมิสเตอร์ มิสเตอร์องค์ชายกำลังมาอยู่หยุดมาให้ได้
これ以上
อย่าทำให้ฉันโกรธมากกว่านี้เลย
俺を怒らせてくれるなよ。
แล้วไงอะ แล้วไงบอกเขาได้แล้วไงอะ
危ねえところだった。
เกือบแย่แล้วรีบไปเลยกันดีกว่า
早くレインリーダーズに向かおう。
โอ้ย
俺もできることをやるんだ。
ฉันจะช่วยได้เอาที่ทำได้แล้วกัน ได้แล้วชอปเปอร์ อยู่ห่างๆเลยลูก มา หาไม่ตาย ไม่ปล่อยให้หนีไปได้อีกแล้วมิสเตอร์องค์ชายแล้วไงจะหนีแล้วไงจะหนีแล้วไงจะหนีแล้วไง ไปก่อนไปก่อนเลือดจะหมดเลือดจะหมด มาครับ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  มาครับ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  combo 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 ก็แตกสิครับ มาครับมาครับมาครับ combo ไม่หยุด combo ไม่หยุด มาครับมาครับไม่หยุดไม่หยุด combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่อง อ๋อ มาเลยครับทำไม่ตายแล้ว ปัง ปัง
ダメだ。
ไม่ไหวแล้วเราคงถอยไปก่อน
逃げ足の速いやつ
หนีไวจริงฉันจะตามหาแกจนเจอและฆ่าทิ้งให้ได้เลย
見つけてぶち殺してやるぜ。
โอ้ย มาเกาะแตกเกาะแตกครับเกาะแตก มาถ้าจบด้วยนี้ปัง ปังปังปัง ฮันซังฮันซื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผม เลือดเลือดเลือดโอเค มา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 ไม่ตายไม่ใช่ไม่ตายท่าต่อเนื่องท่าต่อเนื่อง ขออันนี้หน่อย อ๋อมาครับ มาเลยครับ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 เข้าได้เข้าได้ เข้าได้มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
グランドセット。
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ท่าไม่ต้องใช้ท่า โอ้ย ไม่ต้องใช้ท่าไม่ต้องใช้ท่าไม่ต้องใช้ท่า ไม่ต้องใช้ท่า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 
無駄だ。
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
トジラソーレ。
โอ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่ไหวไม่ไหว แรงอ่ะมันแรงอ่ะ มันแรงไปอ่ะ หาเลือดก่อนหาเลือดก่อน ชิปละอันนี้ไง มาเอาใหม่เอาใหม่เขาก็นาย ฮันจี้ขาดำบู เกาะเยอะนะครับท่านผู้ชม
俺が押されてるだと。
ฉันกำลังจะเป็นร้องกันเหรอ ก็ใช่ไงเขานะเขาอะไรก็เป็นร้องก็เป็นร้องอะไรอ่ะเขาก็ได้ไม่สามารถปฏิบัติการได้
邪魔者はいなくなった。
ฉันจะการตัวกระจายได้สักทีตอนนี้ไปช่วยพวกนั้นแล้วไปเลยซันจิไปช่วยกัน
早くあいつらを助けに行かねえと。
มูนาสูเลนินัส โอเคครับแล้วก็ ไปกันเลย ผมว่าไม่ต้องจัดการพวกนี้หรอกเรียบร้อยครับทีนี้ก็จะได้ช่วยพวกลูฟี่ได้แล้ว
みんな。
ทุกคน วีวี่ทำอะไรสักอย่างสิให้พวกเราออกไปจากที่นี่ที
急がないと。
ถ้าไม่รีบจะเกิดสงครามกลางเมืองแล้วนะ
もう内乱が始まっちゃった。もう少しだけ我慢してて、
อดทนอีกหน่อย
必ず助けを呼んでくるから。
จะไปเรียกคนตามมาช่วยให้ได้
私は絶対に
ฉันไม่มีทางทอดทิ้งทุกคนแน่
みんなを見捨てたりしない。
อะไรเอ่ย
一体
มันเกิดขึ้นอะไรกันแน่น่ะ
何があったのかしら。
全部作戦通りだ。
ทุกคนยังเป็นไปตามแผนทุกอย่างเป็นไปตามแผนเนี่ยหล่อครับผมซันจิ
サンジさん。
คุณซันจิ
場所を教えてくれるかい？
บอกสถานที่ให้หน่อยได้ไหมองค์หญิง อะไรอะซันจิรวมกลุ่มกับวีวีแล้วยังไงเอ่ย
お願い、力を貸して。
ขอร้องละช่วยหน่อยนะคะ อะไรอะ บอกเข้าไปในแลนดิซาร์ จัดไป นะครับพูดก็จ้องปล่อยมันไปครับเราจะไม่ยุ่งครับมันเสียเวลาครับ เดี๋ยวนะกองสมบัติ นั่นแหละโอ้โห
ルフィさんたちは檻の中なの。
พวกคนลูฟี่อยู่ในกรงขังค่ะต้องรีบหากุญแจให้เจอเอ๊ะ
早く鍵を探し。あれは。
นั่นมัน มิสเตอร์ทรีนะครับผม มามิสเตอร์ทีแล้วไง มิสเตอร์ทีแล้วไงมิสเตอร์ทีแล้วไงทำไมมิสเตอร์ทีเกาะน้อยอ่ะ เจ้าเขาใครดูมันตั้งใจจัดการฉันแต่ฉันซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วไงปลอดภัยแล้วไงมันไม่ <laughs> เกี่ยวกับเราอ่ะ
てめえがミスター3。
แกคือมิสเตอร์ทีนะเอ๊ะเห็นกุญแจขังไหม
おい、檻の鍵を知らねえか。
คุณซันจิ
ミスター3 のドルドルの力で
พลังโครุของมิสเตอร์ทรี
檻の合鍵を作れないかしら。
จะใช้ซ้ำกุญแจได้นะคะ เอ๊ะ เอ๊ะแล้วไงเอ๊ะแล้วไงเอ๊ะแล้วไง เอ๊ะแล้วไงเกาะแตกไปสิ แกเป็นใครฉันไม่รู้แต่ฉันเป็นพ่อของหมวกฟางฉันไม่ให้ร่วมมือหรอกอ่ะเปลี่ยนง่ายอย่างนี้เลย
くだらねえこと言ってねえで、さっさと力を貸せ。
หยุดแล้วนะพูดอะไรฉันละ รีบมาช่วยกันได้แล้ว เรียบร้อยแตกสิครับ แอค จากการมิสเตอร์ทรีสำเร็จนะครับ
あばよ、クソ悪い。
<coughs> ลาก่อนจระเข้เฮงซวย <laughs>
あの雑魚どももう許さん。
พวกปลาซิวปลาสร้อยอภัยให้ไม่ได้ฉันจะฆ่า
こここの手で皆殺しにしてやる。
ให้หมดรวดเดียวด้วยมือคู่นี้เลย
さっきの部屋はもう湖に沈んだか。
ห้องเมื่อกี้จะจบลงในทะเลสาบแล้วสินะ
間一髪だったぜ。
เส้นยาแดงผ่าแปดเลย
おい、
เฮ้ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าลูฟี่
生きてるかルフィ。
ให้ตายสิ
たく能力者ってのは厄介なリスク背負ってんな。
คนมีความสามารถแบบนี้จะต้อง แบกรับความเสี่ยง หนักสินะ
ロロノア、
โลโนอา
なぜ俺を助けた？
ทำไมถึงช่วยฉัน
船長命令を聞いただけだ。
ก็แค่ ทำตามคำสั่งกัปตันเท่านั้นเนอหมอนี่เป็นอารมณ์แปรปรวนไม่ต้องขอบคุณก็ได้มั้ง
こいつの気まぐれさ。別に感謝もしなくていいと思うぜ。
บุฮ่า
クロコダイルはどこ
เขาคาโดอยู่ไหน
だ？
นะ
気がついた。
รู้สึกตัวแล้ว
うわ、煙。
เออควัน
やんのかお前。
นายจะสู้เหรอ
行け。
ไปซะฉันจะปล่อยพวกแกไปแค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ
今回だけだぞ。
จะคิดว่า
俺がてめえらを見逃すのは、
ถ้าเจอกันครั้งต่อไปก็ตายแน่หมฟังพี่
次に会ったら命はないと思え。
เออ <laughs> ลูฟี่
さあ行こうぜ。
เอาละไปกันต่อเลย
アルバーナはどっちだ？
อัมบราน่าอยู่ที่ไหน
向こう、東へまっすぐよ。
ทางนู้น ต่อไปทางตะวันตก เอ้ยตะวันออก
俺、
ฉัน
お前嫌いじゃねえな。
ไม่ได้เกลียดนายหรอกนะ
さっさと行け。
รีบไปซะ เอาละครับก็จบซีซั่นไม่ใช่ซีซั่นนี้ดิ เราก็จบ part ที่2แล้วผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ด้วยผมใครที่ชอบหรือไม่ชอบอยากผมทำอะไรก็พิมพ์บอกใต้คลิปเลยนะครับผมสวัสดีครับ